สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ aPoTastyle Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะชวนทุกคนมาแลกเปลี่ยนทุกไอเดีย แบ่งปันทุกความคิดให้ชีวิต feel good นะครับ วันนี้ทุกคนคงได้เห็นชื่อตอนกันแล้วนะครับ ก็คือ Solo Trip นั่นเองเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ถ้าใครได้ติดตามมาเรื่อยๆเนี่ย พอดแคสต์ต้าค่อนข้างแบบ life coach มากๆ ดราม่ามากๆ แต่จริงๆแล้วคือแก่นของพอดแคสต์ต้าเนี่ยคือเป็นการแบบแชร์ประสบการณ์นะครับ เป็นแชร์การแชร์แบบ experience ประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าด้วยความที่อายุก็เยอะพอสมควรแล้วเนาะ มันก็มี part ไหนๆที่แบบ เอ่อ อยากจะลองมาแบบแชร์กันบ้าง เช่นเรื่องการรักตัวเอง ประสบการณ์การเป็นอาจารย์อะไรเงี้ย หรือว่าแบบอะไรก็ตามที่เราได้มา review แลกเปลี่ยนกันเนี่ย ก็คิดว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีกับผู้ฟังท่านอื่นๆนะครับ หรือว่าน้องๆที่ติดตามพอดแคสต์ได้อยู่ ด้วยนะครับ ก็เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่าเป็นพอดแคสต์ที่มีเด็กๆติดตามเยอะพอสมควร <laughs> ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ขออนุญาตแทนตัวเอง <laughs> แทนตัวเองว่าเป็นพี่แล้วก็เรียกเรียกผู้ฟังว่าน้องน้องๆนะครับ <laughs> เอากลับเข้าสู่โหมดปกติ ทีนี้ ในในพอดแคสต์เนี่ยชีวิตโอ้โหเหมือนเหมือนดราม่ามาก มีเรื่องแบบ ตัวอย่างที่ดีบ้างอะไรบ้าง เรื่องอิคิไกบ้างอะไรบ้างนี่ก็คือแบบ มันก็ออกกึ่งดราม่าไปหน่อยเนาะ ดังนั้นเรามาสลับสับเปลี่ยนกับแบบเรื่องคอนเทนต์เบาๆกันบ้างดีกว่ากับวันนี้ก็คือการ solo trip นะครับ ทริปคนเดียวเที่ยวด้วยตัวเองที่ไปกับตัวเอง นะฮะ เล่าที่มาที่ไปก่อน คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ช่วงม.ปลายครับผม ในช่วงวันเกิดต้าเนี่ยจะเป็นวันที่ เอ่อ เรียกว่าไงดี วันเกิดต้าเนี่ยพูดตรงๆก็คือตรงกับวันปิดเทอม ซึ่งก็จะไม่ค่อยได้รับการแบบ Happy Birthday จากเพื่อนๆ หรือว่าแบบเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่ ก็จะมีน้อยคนที่รู้ก็จะโทรศัพท์มา Happy Birthday บ้างอะไรบ้าง ดังนั้นมันก็จะเป็นวันเกิดที่ ถ้าพูดตรงๆตอนเด็กๆก็เหงานิดนึง แต่ว่า ก็จะตอนพอตกเย็นค่ำๆพี่ชายกับแม่ก็จะซื้อเค้กมาให้อะไรเงี้ย เป็นงานปาร์ตี้ฉลองกันเล็กๆภายในบ้านนะครับ บางทีก็จะได้จากญาติๆด้วยเป็นของขวัญอะไรเงี้ยเล็กน้อยนะครับ แต่มันก็ อ่าไม่เหมือนกับงานวันเกิดของหลายๆคนที่แบบไปกินไอติมข้างนอก มีเพื่อนๆมาจัดปาร์ตี้หรือแบบมีเซอร์ไพรส์กันในโรงเรียน ของตาไม่ไม่มีครับ ไม่ค่อยอะไรเงี้ย มันเพราะว่าวันเกิดเราตรงกับวันปิดเทอมพอดีไง ดังนั้นมันก็จะหาเลี้ยงแบบวันเกิดแบบเป็นแบบปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านมันยากอะไรเงี้ย ดังนั้นช่วงม.ปลายเนี่ยส่วนใหญ่พอเป็นวันเกิดต้าเนี่ยต้าก็จะใช้วันเกิดของตัวเองเนี่ยซึ่งปิดเทอมนะครับ ออกไปทำกิจกรรมแปลกๆ เช่นเริ่มต้นด้วยการไปยิงปืน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไปเที่ยว สวนรถไฟคนเดียวอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า ได้ค้นพบว่าแบบการไปทำอะไรคนเดียวเหมือนแบบวันนั้นวันเกิดเนี่ยให้เป็นวันของตัวเราได้อยู่กับตัวเอง ได้ฉลองวันเกิดกับตัวเองจริงๆเนี่ยมัน มันมันสนุกดีแล้วมันก็เหมือนแบบได้ recap ความคิดต่างๆของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับในวันนั้นรวมถึงได้ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำอ่ะก็ได้ทำในวันนั้นหมดเลยอย่างเช่นตอนแรกอย่างปีแรกๆเนี่ยต้าไปยิงปืนใช่ไหมครับก็เริ่มแบบ beyond มากขึ้นเช่นการ backpack ไปต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็ เริ่ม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 มันเริ่มขยายขยับขยายไปเริ่มเริ่มไปแบบไปเช้าเย็นกลับไป บางปูคนเดียวเริ่มทีนี้มันก็เริ่ม โตขึ้นแก่ขึ้นนั่นเองว่างั้น <laughs> นะครับก็เริ่มมีเงินเริ่มมีเวลาใช่ไหมครับก็มันก็เริ่มไปไกลเรื่อยจนกระทั่งไปเป็นการเที่ยวต่างประเทศคนเดียว อ่าในช่วงวันเกิดอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของการไป solo trip นะครับคือที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นในช่วง solo trip ถ้าก็จะเลือกแบบโอกาสพิเศษก็คือวันเกิดของต้า นะครับไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อทริปแรกที่ไปก็คือไปเชียงใหม่สองวันหนึ่งคืนไปคนเดียวจริงๆมันคือสะมันคือ เอ่อเดินทางกลางคืนเนาะแล้วก็เที่ยวสองวันนอนพักคืนนึงแล้วก็วันต่อมาก็นอนบนรถทัวร์ก็จริงๆมันน่าจะประมาณ สองวันสี่สามคืนอ่าสองวันสามคืน <laughs> นะครับ นั่นคือครั้งแรกที่ได้ผจญภัยคนเดียวแบบไปกับแผนที่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆการ solo trip เนี่ยมัน ทำให้ เราต้องขุด skill ต่างๆที่ ที่เรามีออกมาเยอะมากนะครับ เรื่องทักษะการเอาตัวรอดทักษะการเจรจาทักษะการเดินทางทักษะด้านแผนที่ คือในยุคที่ตอนนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันยังไม่ได้แพร่หลายแล้วก็ Google Map ไม่ได้แม่นขนาดเนี้ย นะครับต้าต้องหนีบแผนที่ไปแล้วก็แบบไปดูว่าตรงนี้มันคือซอยไหนตรงนี้ก็คือซอยไหน มันก็ได้ค้นพบประสบความสามารถของตัวเองอย่างหนึ่งคือเรามีทักษะในการแบบอ่านแผนที่และดูเส้นทางแล้วก็มีทักษะในการจดจำเส้นทาง คือจริงๆถามว่าเคยหลงไหมเคยหลงนะครับแต่เพราะหลงนั่นแหละมันเลยแบบ มันเลยทำให้เรารู้ว่าแบบอ๋อเนี่ยมันคือต้องไปทางเนี้ยมันต้องจำทางเนี้ย ดังนั้น เข้าถึงเรื่อง part ของการไป solo trip เนี่ยประโยชน์ที่ต้าได้รับอย่างแรกเลยคือทักษะการเอาตัวรอด แน่นอนคือการการอ่านแผนที่เนี่ยคืออยู่ดีก็ได้ขึ้นมาเลยอ่ะอ่านแผนที่จดจำเส้นทาง จนถึงตอนนี้เป็นคนที่จำเส้นทางแบบ จำได้อ่ะไม่ไม่ค่อยหลงถ้าไปที่แปลกๆใหม่ๆเงี้ยมันแบบเหมือนเราได้ skill แบบทักษะโดยการแบบ มาเลยโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยการสังเกตการจดจำเส้นทางอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าพูดง่ายๆคือจดจำเส้นทางได้ยังไงไม่เคยหลงในเซ็นทรัลเวิลด์นี่พูดเลย <laughs> นะครับ สำหรับคนกรุงเทพน่าจะพอเข้าใจเซ็นทรัลเวิลด์ สำหรับ เอ่อ ใครที่ยังไม่เคยมามันคือห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั่นแหละครับ ถูกต้องแล้ว แต่มันคือเป็นห้างที่แบบใหญ่มากแล้วก็ เอ่อ แปลนของห้างมันคงไม่ ไม่เหมือนห้างอื่นๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าจำได้แล้วรู้จะจำทางออกทางเข้ามันได้หมดอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็บอกตัวเองไม่ถูกเหมือนกันว่าเพราะอะไร อย่างตอนนี้คือแบบ ถ้าไป ไปอย่างต้า ต้า ต้าเป็นลมชักใช่ไหม ต้าไม่สามารถขับรถได้ ต้าไม่มีรถอยู่แล้ว สอบใบขับขี่ไม่ได้แน่ๆนะครับ ดังนั้น ถ้าจะต้องใช้แบบ คมนาคมที่เป็นแบบสาธารณะเช่น Grab หรือว่าเรียกรถมอเตอร์ไซค์ เรียกรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นคนที่จดจำเส้นทางได้เยอะมาก นะครับ สามารถบอกทางเพื่อนที่ขับรถได้ <laughs> ซึ่งงงเหมือนกัน มีหลายครั้งที่ชอบแซวเพื่อนว่าสรุปเนี่ย แกขับรถเป็นจริงปะเนี่ย <laughs> ทำไมไม่รู้ทางวะ อะไรอย่างเงี้ย นะ แต่ก็คือแซวกันขำๆเนาะ แต่บางทีเพื่อนก็ไม่ขำ เพื่อนก็ด่าเราเหมือนกัน อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเนี่ย น่าจะเป็นทักษะหนึ่งที่ได้จากการไป solo trip นะครับ อันที่สองเนี่ย เรื่องของการเข้าหาเพื่อนใหม่ คือเวลาที่ไป solo trip พวกเนี้ย เวลาไปทริปคนเดียวอย่างเงี้ย ต้าก็จะพยายามเลือก เอ่อ ที่พักที่มันราคาประหยัด นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่ไปนอนบ้านเพื่อน ก็จะไปนอนโฮสเทล ซึ่งนอนโฮสเทลมันคือการนอนรวมใช่ไหมครับ เราก็จะได้เจอคนที่นอนเตียงบนบ้าง หรือนอนเตียงล่างบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เราแบบเกิด เกิด skill การทักทายคนแปลกหน้าเพื่อนร่วมทริปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเข้าหาคนเป็น เข้าหาคนง่าย skill เหล่านี้มันก็เลยติดตัวมากับเราเวลาที่เราแบบใช้ทำงาน เวลาเจอแขกเจอคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยกล้า ไม่ค่อยเขิน ไม่ใช่ไม่ค่อยกล้า ไม่ค่อยเขินที่จะเข้าไปคุยกับคนใหม่ๆ อืม แล้วยิ่งกับถ้าไปโฮส โฮสเทลที่ต่างประเทศเนี่ย จะสังเกตได้เลยครับว่าสังคมในโฮสเทลเนี่ย คือเป็นสังคมที่ทุกคนแบบพร้อมจะแบบ hi hi คนข้างๆเลยอะ จริงๆ แล้วมันสนุกนะ แล้วก็เนี่ยก็มีเพื่อนแบบที่ไปเจอที่แบบตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นกับไปที่สิงคโปร์นี่ก็ยัง ยังมีเพื่อนที่ contact คุยกันอยู่เลย ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะ อืม แล้ว แล้วการที่เราแบบเหมือนกับได้เจอคนใหม่ๆ แล้วเราทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แบบคนแปลก ถ้าพูดตามตรงก็คน คนแปลกหน้าเนาะ มันทำให้เรากล้าเข้าสังคมมากขึ้น กล้าพูดคุยกับคนแปลก คนใหม่ๆมากขึ้นอะไรเงี้ย เราไม่ค่อยกลัวแบบสถานการณ์ที่แบบ เอ่อ ต้องเจอคนแบบเยอะๆอะไรเงี้ย ไม่ค่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คิดว่าทักษะตรงนี้มันก็ได้ติดตัวเรามาด้วย อันที่สามคือเรื่องความรู้ คือยิ่งมันเคยมีโฆษณาหนึ่งที่ เป็นของสายการบินหนึ่งอะครับ ที่ยาย่าเป็นคนพูดว่า ยิ่ง ยิ่งอยากออกไปพิชิตโลกอะ กลายเป็นเรายิ่งแบบ ตัวเล็กลงลงเรื่อยๆ คือเหมือนกับแบบยิ่งยิ่งยิ่งเราอยากออกไปแบบเรียนรู้เอาไปมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราเรียนรู้ว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่มากกว่ากว่าที่เราคิดเยอะ นะครับ ซึ่งความสนุกของ solo trip เนี่ยทำให้การที่เราไปคนเดียวทำให้เราแบบ มันใส่ใจกับสนใจกับสิ่งแวดล้อมและก็สิ่งรอบข้างเราเยอะขึ้น นะครับ มันทำให้เราสังเกตมากขึ้น เมื่อสังเกตเรียนรู้แล้วจดจำ มันก็จะเกิดการแบบ เขาเรียกว่าไงทำให้เราเรียนรู้แบบด้วยประสบการณ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างตอนไปสิงคโปร์เงี้ยต้าไปเดิน museum เยอะมาก แล้วมันก็พอพอเราเดินคนเดียว museum คนเดียวมัน concentrate กับใส่ใจกับตัวนิทรรศการที่มันอยู่ตรงหน้าแล้วเราได้ experience มันจริงๆอ่ะ มันสนุกมากเลยนะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ การไปเที่ยว museum มันสนุกอย่างนี้นี่เอง นะครับ คืออันนี้อาจจะไม่ได้หมายถึง museum อย่างเดียว เพราะจริงๆ ถ้าเกิดจำได้ <laughs> ขายของเราเคยมีพูดเรื่องไปเที่ยว museum ให้สนุก ยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันคือ การเรียนรู้จากประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยการสัมผัสวัฒนธรรมอ่ะ มันทำให้เราแบบ พอเราไปคนเดียวปุ๊บเราไม่ต้อง concentrate กับ อ่าห่วงห่วงเพื่อนห่วงอะไรอย่างเงี้ยที่คนที่เราไปด้วย เราอยู่กับตัวเองกับสิ่งรอบข้าง มันทำให้เราได้เห็นแบบโลกกว้างใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็น เป็นทักษะแบบหนึ่งที่ทำให้เราแบบเข้าใจเรียนรู้วัฒนธรรมและความแตกต่างของสังคม ซึ่งคำพูดนั้นน่ะต้านึกถึงตลอดเลยทุกครั้งที่ไปเที่ยวคือแบบยิ่งเราอยากไปแบบพิชิตโลกอยากออกไปเห็นโลกกว้าง มันทำให้รู้ว่าโลกนี้มันยิ่งกว้างใหญ่กว่าที่เราคิดอีกเยอะเลยฮะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า experience เหล่านี้เรียนรู้ยังไงก็ไม่หมด นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ที่เรากลับมาที่เดิมในเวลาใหม่หรือเวลาที่ผ่านไป มันมีการเปลี่ยนแปลง โลกเรามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดโลกมันหมุนตลอดเวลาโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นทุกครั้งที่มา experience ใหม่มันเกิดขึ้นตลอด มันคือมันก็เลยกลายเป็นความประทับใจที่เราได้จากได้รับจากการท่องเที่ยว ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้รับ คือการได้อยู่กับตัวเอง คือพอเราไปเที่ยวแล้วอะไปเที่ยวคนเดียวอะครับ เรา อาจจะหาเพื่อนใหม่ เราอาจจะไปเรียนรู้กับโลกใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ แต่สิ่งที่ที่เรา พาไปด้วย ก็คือตัวเราเอง มันทำให้แบบทุกครั้งที่เราแบบ ไปใช้ชีวิตอยู่ณโมเมนต์ตรงนั้นน่ะ มัน จะไป recap บางอย่างในชีวิตของเรา จริงๆต้องพูดตรงๆว่าส่วนหนึ่งในการที่แบบได้รับแรงแรงบันดาลใจที่ทำให้ต้าเกิดความรู้สึกอยากเรียนต่อเนี่ยพูดตรงๆว่าครั้งแรกที่รู้สึกคือตอนที่ไปเที่ยวที่สิงคโปร์แล้วผ่านมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหนึ่ง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่สวยมากแล้วมันเป็น campus academy ที่แบบ เจ๋งมากแต่แต่แต่ไม่แน่ใจนะตรงนั้นมันคือมหาลัยอะไรแต่มันเจ๋งมากแล้วเรารู้สึกแบบ หุยอยากกลับไปเรียนใหม่เลยอะคือแบบ โอ้โหทำไมตอนเราเรียนมหาลัยมันไม่สนุกอย่างนี้นะอะไรเงี้ย แต่ประเด็นคืออะไร ตอนที่เรียนมหาลัยอ่ะมันสนุกอย่างนี้แหละแต่เราไม่ตั้งใจ <laughs> แล้วมันพอเราได้แบบมา recap กับมันจริงๆมันทำให้รู้สึกว่าเออตอนเราเรียนน่ะเราไม่ค่อยตั้งใจกับมันน่ะ ถ้าเราตั้งใจมันคงแบบสนุกแบบเนี้ยแบบที่เรามาแบบเนี้ยในวันที่นี้ที่เรายืนอยู่ที่มหาลัยอะไรเงี้ย มันเลยเป็นแรงบันดาลใจอย่างนึงที่ทำให้แบบตัวต้าเนี่ยอยากกลับไปเรียนปริญญาโทอีกครั้งนึง แล้วก็ได้ค้นพบตัวเองมากขึ้น เนี่ย keyword เนี้ยหัวใจสำคัญเลย การไป solo trip ของต้าทำให้ต้าค้นพบตัวเองมากขึ้นค้นพบความชอบค้นพบ ความฝันค้นพบแรงบันดาลใจ หลายอย่างเกิดขึ้นจากการไป solo trip นะครับ มันทำให้เราได้ค้นพบตัวเองอืมต้าว่านะ มันถามว่าบางคนก็จะบอกว่า ไม่เหงาหรอไม่มีเพื่อนคบหรอ เรียนตามตรงเลยเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการไป solo trip ครั้งแรกคือการนัดเพื่อนและเพื่อนเท <laughs> คือด้วยความที่เวลามันไม่ตรงกันนึกออกไหมฮะคุณผู้ฟังคือเวลามันไม่ตรงกันทุกคนต่างใช้เวลาไม่เหมือนกันอย่างเพื่อนต้าตอนเรียนมัธยมเนี่ยเพื่อนสนิทต้าเนี่ยเรียนสายวิทย์ต้าเรียนสายศิลป์แน่นอนตารางสอนไม่เหมือนกัน ชัดเจนแล้วเพื่อนต้าก็เก่งเกินก็คือไปเข้าค่ายวิทยาศาสตร์นั่นนู่นนี่เต็มไปหมด แล้วเราก็คืออะไรเด็กธรรมดาตาดำๆคนหนึ่งรับบทชาวบ้านสิบแปด ก็ใช้ชีวิตแบบปิดเทอมอยู่กับช่องเก้าการ์ตูนไป นึกออกไหมฮะดังนั้นเราก็ต้อง ต้องก็อยากจะอยากจะไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นสิ่งตัวเลือกมันก็มีไม่เยอะก็คือการไปด้วย คนเดียวไปด้วยตัวเอง พอตั้งแต่นั้นมามันก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ ก็ค้นพบว่าเออเราก็เที่ยวคนเองตัวเดียวคนเดียวได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เข้าใจอยู่ว่าบางคนอาจจะแบบว่าเออมันก็เหงาแหละแต่ว่าแบบ เชื่อต้าเถอะว่าการได้ไปเที่ยวคนเดียวมันทำให้เราได้ใช้ชีวิตใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น นะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญเนี่ย ที่ต้องการไปเตรียมไป solo trip เนี่ยอันนี้ เป็น part ต่อมาละ การจะเตรียมตัวไป solo trip นะครับ อย่างแรกเลยคือการหาข้อมูล อันนี้สำคัญนะครับ ขั้นตอนแรกในการแบบจะเตรียมตัวไปเที่ยวคนเดียวเนี่ย คุณต้องหาข้อมูล ให้ดี ต้องให้ข้อมูลให้ชัดเจน เพราะว่าอะไร คุณไปคนเดียว การทำความรู้จักกับสถานที่ก่อนที่คุณจะเดินทางไปเป็นการวางแผนที่ดีเนี่ย สำคัญมากๆ มันคือการเตรียมตัว นะครับ เข้าใจเรื่องภาษาในระดับหนึ่ง แต่เข้าใจวิธีการและวัฒนธรรมอันนี้เรื่องใหญ่ อย่างเช่นถ้าจะเดินทางไปญี่ปุ่นเงี้ยมารยาท ที่ควรทำไม่ควรทำคืออะไรบ้าง สิงคโปร์มีกฎหมายที่ข้อห้ามอะไรบ้าง พม่ามีอะไรบ้าง การเข้าประเทศของลาวมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ควรรู้ถ้าคุณจะไปเที่ยวคนเดียว คุณต้องมีความรู้ ติดตัวไปด้วย จะไปแบบ วันนี้อยากไปเที่ยวจัง ไปคนเดียวเลย ต่อให้เป็นในประเทศไทยก็อันตราย ทางหนีทีไล่วิธีการเดินทาง เส้นทางการขับรถ หรือว่าการขึ้นรถสาธารณะต่างๆ อันตรายเหมือนกันนะครับ ถ้าไปคนเดียวเนี่ย แล้วยิ่งถ้าไปคนเดียวเงียบๆเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยนะ ดังนั้นแล้ววิธีการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดคือการหาข้อมูลก่อนเดินทาง นะครับ อย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามแบบ blog หรือ YouTube ของต้าเนี่ย ก็คือต้าไปเที่ยวเกาะล้านมาคนเดียวใช่ไหมครับ สองวันหนึ่งคืน ซึ่งก่อนจะไปสองคัน สองวันหนึ่งคืนเนี่ยก็คือแบบ เตรียมตัวเยอะมาก มากๆนะครับ หาข้อมูลอยู่ เกือบสองอาทิตย์ก่อนที่จะเดินทางไป คือแบบศึกษาให้แน่ใจว่าแบบเกาะล้านมันไปอย่างนี้จริงๆนะ ฉันอยู่ตรงนี้จริงๆนะ มันมีรถเดินทางอย่างนี้จริงๆนะ แล้วถึงเดินทางไป นะครับ ดังนั้น รีแคปอีกทีหนึ่ง จะไปเที่ยวคนเดียว ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำความ ทำความเข้าใจกับสถานที่ที่เราจะไปก่อน เตรียมตัว นะครับ อันที่สองคือสำรวจตัวเอง เมื่อเราแบบทำความเข้าใจกับสถานที่ปลายทางที่เราจะไปแล้ว ทีนี้สำรวจตัวเองครับว่า เรามี ข้อจำกัดอะไรบ้าง เช่น อาการป่วย แพ้แดด ผิวแพ้ง่าย หรือเป็นคนที่มีภูมิแพ้อาการป่วยอะไรเงี้ย สำรวจตัวเองก่อน นะครับ รองเท้าอะไรเงี้ย เป็นคนเท้าแบนหรือเปล่า ต้องหารองเท้าที่แบบ support กับการเดินของเรานะ อะไรเงี้ย สำคัญนะครับ คือมันเป็นการแบบ นอกจากเราแบบเข้าใจสถานที่ปลายทางแล้ว ตอนนี้เราเข้าใจด้วยสำรวจตัวเองด้วย ประเมินตัวเองด้วย นะครับ พอเรามีข้อมูลความรู้ว่าปลายทางเนี่ยร้อนแน่ๆ หมวกต้องมี ปลายทางเนี่ยฝนตกแน่นอน ร่มต้องมา ชุดกันฝนต้องมา สำรวจว่าตัวเองมีไหม แล้วค่อยหาซื้อของมานะครับ ไปแล้วสองขั้นนะ อันที่หนึ่งคือทำความเข้าใจกับสถานที่ปลายทาง อันที่สองทำสำรวจตัวเองว่ามีข้อจำกัดอะไรบ้าง นะครับ อันที่สาม นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวต่อมาก็คือ การเก็บเงินครับ <laughs> อันนี้สำคัญนะ การเก็บเงิน คือการเก็บเงินไม่ได้หมายความว่าแบบ อ่ะ อันนี้ก็ part หนึ่งส่วนหนึ่งเหมือนกัน คือเก็บเงินเตรียมตัวคำนวณค่าใช้จ่าย อันนี้ก็คือ สามจุดหนึ่ง ละ เราต้องคำนวณว่าแบบค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าอะไรอย่างเงี้ย เตรียมตัวจองตั๋ว จองที่พักล่วงหน้า อันเนี้ยก็เป็น part หนึ่ง เพราะนั้นเรื่องของการเก็บเงิน อ่า ก่อนที่จะเดินทางนี่ก็ส่วนหนึ่ง แต่ สามจุดสอง ที่น่าจะบอกในเรื่องการเก็บเงินคือหมายถึงการ แบ่งเงินวางแผนที่จะใช้เงินในทริปนี้ อย่างเช่นตอนที่ต้าไปเกาะล้านเนี่ยต้าจะวางแผนไว้แล้วว่าวันหนึ่งต้าจะใช้ไม่เกินเท่าไหร่ ของที่ระลึกจะซื้อไม่เกินเท่าไหร่ แล้วก็จะหั่นเงินแบบเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ อย่างเช่นแบบ เงินเดินทางบนเกาะให้วันนี้ไม่ budget ไม่เกินสามร้อยบาท แปลว่าไปไหนก็ได้ไม่เกินสามร้อย ถ้าไปหมดสามร้อยแปลว่า เป้าหมายคุณหยุดแค่นี้นะ หมดที่สามร้อยนี่นะ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เป็นการคำนวณคร่าวๆล่วงหน้านะครับ คือมันก็ยังคง scope อยู่ที่การวางแผนแหละ แต่ทีนี้มันเป็น part ของเรื่องการใช้เงิน แน่นอนเราอยู่ในสังคม ที่เราจำเป็นต้องใช้เงินตลอดเวลา <laughs> นะครับ การคำนวณค่าใช้จ่ายก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ การเตรียมมันไม่ได้หมายความว่าเราการคำนวณค่าใช้จ่ายเนี่ย แปลว่าเราต้องเตรียมเงินไปเผื่อเป็นแบบเป็นพันเป็นหมื่นไม่ใช่นะ แต่มันคือการคำนวณให้พอดีกับการใช้จ่าย พอดีกับการที่เราจะใช้ใช้สอย นะครับ และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก่อนที่ทุกคนจะไป solo trip นะครับ นั่นคือการเตรียมใจและเตรียม เคลียร์สะสางภาระให้จบ เตรียมใจหมายถึงอะไร เตรียมใจหมายถึง ทำใจให้สบายว่าคุณกำลังจะเจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีอุบัติเหตุนะ แต่หมายถึงว่าทุกๆอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ ในขณะที่คุณจะไปเที่ยว แปลว่าอะไร แปลว่า ให้ทำใจให้สบายและตั้งสติ เพราะตอนนี้คุณกำลังจะเดินทางไปเที่ยวคนเดียว เมื่อแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคุณเดินทางไปเที่ยวคนเดียวปุ๊บ คุณไปคนเดียว คุณต้องหาทางแก้ไขคนเดียวเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้น ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตาม ถึงได้บอกว่าข้อหนึ่ง สอง สาม คือการเตรียมตัวล้วนๆเลย ข้อสี่ทีนี้คือเตรียมสติอย่าเตลิด นะครับ แล้วก็อาจจะมีการเตรียมพร้อมเรื่องของเบอร์ฉุกเฉินต่างๆ เช่นเบอร์สน.ภายในจังหวัดนั้น เบอร์สถานทูตสำหรับเดินทางต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเตรียมใจครับ เตรียมใจว่าคุณกำลังจะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ เตรียมใจเผื่อเรื่องอุบัติเหตุความน่ากลัวที่ต้าพูดไปแล้ว กับเตรียมใจเปิดใจที่จะรับประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่คุณทำให้คุณได้ดื่มด่ำกับ การท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ของตัวคุณเอง เนาะ <laughs> อย่างอย่างตอนต้าไปเกาะล้านเนี่ย ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบไปทะเลคนเดียว แล้วเราก็เล่นน้ำอยู่คนเดียว ก็สนุกของเราอยู่คนเดียว เลยสัมผัสน้ำทะเลเราได้เห็นความใสของน้ำทะเลจริงๆ ได้เห็นวิวรอบข้างทะเลว่ามันมันสวยจริงๆอ่ะ อืม คือเราไม่ได้บอกว่าเพื่อนมาบังกับวิวเรานะ แต่ พอพอเราไม่พอเราไปคนเดียวปุ๊บ มันไม่มี เอ่อเพื่อนให้เราแบบหันไปคุยใช่ไหม มันก็เลยอยู่กับธรรมชาติซ้ายขวาหน้าหลังแบบนั้นจริงๆ ดังนั้นเตรียมใจ และตั้งสติ คือสิ่งสุดท้ายที่ เตรียม solo trip ไป ทีนี้อื่นๆเพิ่มเติมก็ ก็ต้องทักกันนะเนาะ เพราะว่าถ้าอย่างบางคนที่แบบชอบถ่ายภาพเตรียมฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ต้องก็ต้องคำนวณเผื่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคำแนะนำของต้าถ้าไปเที่ยวคนเดียวต้าไม่ชอบใช้ไม่แนะนำให้ใช้กระเป๋าล้อลาก ถ้าไม่ได้ไปหลายวันนะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้คล่องตัวขนาดนั้นนะถ้าเราไปคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยเราเอากระเป๋าล้อลากไปเนาะมันก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ดังนั้น คำนวณเส้นทางแล้วก็คำนวณกระเป๋าแบกเป้ไปดีกว่าสนุกกว่าเยอะ นะครับรวมถึงฟิล์มที่พูดถึงเมื่อกี้ก็คือแบบถ้าใครที่ชอบถ่ายภาพฟิล์มอะไรเงี้ยก็เตรียมไปให้พอ ตอนน้าไปสิงคโปร์เนี่ยจำได้ว่าเอารูปเอากล้องโพลารอยด์ไปด้วยนะครับไปตลับเดียว แห้งเหี่ยวมาก <laughs> เก็บได้สถานที่ละรูปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเศร้าเหมือนกันแต่ว่าก็ก็ต้องทำใจเพราะฟิล์มมันแพงเหมือนกันเนาะ <laughs> นะครับก็ สุดท้ายแล้ว ถ้ามาสรุปทั้งหมดทั้งมวลการไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยมันสอนอะไรต้าบ้างเนี่ยก็คงบอกไปแล้วเนาะประโยชน์ที่ต้าได้รับ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าการไปเที่ยวคนเดียวมัน มันทำให้เราเห็น ธรรมชาติ และความเป็นอยู่ที่แท้จริงของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น คือพอเราไปกับทริปคือเราไม่ได้ว่าเพื่อนนะว่าอีกครั้งหนึ่งเราย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันไม่เราไม่ได้หมายความว่าการไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเราไม่เห็นแบบเรื่องอะไรแบบนี้นะแต่เพราะว่าพอเราไม่มีเพื่อนหรือไม่มีครอบครัวไปเราอยู่กับตัวเราเองตัวเราเองและสิ่งแวดล้อมอ่ะ มันทำให้เราได้สังเกตอะไรมันแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณกำลังแบบสติแตกอกหักอะไรเงี้ยนี่คือวินาทีที่คุณจะได้รวบรวมตัวเองมาประกอบร่างใหม่ ถ้าเรียกไปง่ายๆก็คือต้าว่ามันเป็นมันมันเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับการฮีลตัวเอง นะครับ คิดว่า ครั้งหนึ่งก็น่าลองนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยไปเที่ยวคนเดียวเนี่ย ลองจัด solo trip ใกล้ๆก่อนก็ได้ อย่างถ้าตาแนะนำก็ไปลองไปเกาะเกร็ดไหม เช้าเย็นกลับได้ บางกระเจ้า อ่า ไปเที่ยวขี่จักรยานสงบๆ หรือแบบถ้ายังไม่อยากแบบไปออก ต่างจังหวัดขนาดนั้น นั่งชิลๆที่สวนรถไฟสักครึ่งวันก็ ก็น่าสนุกดีนะ และในสวนรถไฟมันติดกับสวนสวนสิริกิติ์ใช่ไหมครับ มีสวนผีเสื้อสวนแมลงอะไรให้เดินด้วยอ่ะ แต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจดี นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับ หวังว่าประสบการณ์การ solo trip รวมถึงแบบ guideline แนวทางบางอย่างจะช่วยให้ เพื่อนๆที่อยากจะลองไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยได้มีแนวทางนะครับ และตอนนี้ก็คือแบบ โควิดก็กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แม้ว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ตามยังไงก็ต้องรักษาความ อ่า รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ระมัดระวังตัวนะครับ แล้วก็ พอสถานการณ์มันดีขึ้นก็อยากให้ทุกคนลอง ไปเที่ยว solo trip กันสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยังไงแล้วใครหรือใครมีประสบการณ์การ solo trip ก็ direct message มาคุยกับต้าก็ได้นะครับ อยากจะชวนกันทุกคนคุยเหมือนกันนะครับ ที่แฟนเพจก็ได้นะครับ apotastyle นะฮะ หรือว่า Twitter Instagram apotastyle ชื่อเดียวกันเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับ ยังไงพบกันใหม่กับพอดแคสต์ตอนหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ